ลมหนาวเลื่อนเข้ามา ข้าวัน คิดถึงนานบ้านฉันที่จากเนินมา สายน้ำที่หลังริน จากพื้นแผ่นผา ดอยม่อนสูงหมอกหนา สุดตาแสนไกล ลม หวนครวญให้ใจเป็นห่วง มาอยู่เมืองหลวงแสนไกลบ้านฉัน อยากกลับไปซบ แม่จริง ตักอิงพ่อฉันภาพความหลังที่นานผูกพันย้ำจำฝังใจ น่านนครนี้มีภูผา ไรนาต้นหญ้าป่าเขาดอกเสี้ยวขาวร้อยเรียงเรื่องราวผู้คน จิตรกรรมภาพฟ้าผนังก้องดังเหมือนดังมีมนต์ดอกชมพูภูคาเมื่อยนสุขล้นหัวใจ วอนเหนือองค์ พระธาตุ แช่แห้งเบ่งบานเนิ่นนานคุ้มครองนานไว้ คู่คนเมืองนี้ ให้มี โชคดีทุกสมตั้งใจ อยู่หนึ่งในดวงใจทุกคน ที่ได้เยือนมา น้อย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  น้อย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  น้อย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  น้อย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  น่านนครนี้มีภูผา ไร นาต้นหญ้าป่าเขาดอกเสี้ยวขาวร้อยเรียงเรื่องราวผู้คน จิตรกรรมภาพฟ้าผนังก้องดังเหมือนดังมีมนต์ดอกชมพูภูคาเมื่อยนสุขล้นหัวใจ วอนเหนือองค์พระธาตุ แช่แห้งเบ่งบานเนิ่นนานคุ้มครองนานไว้ ผู้คนเมืองนี้ ให้มี โชคดีทุกสมตั้งใจ อยู่หนึ่งในดวงใจทุกคนที่ได้เยือนมา น่านนครนี้มีภูผา ไรนาต้นหญ้ ป่าเขา ดอกเสี้ยวขาวร้อยเรียงเรื่องราวผู้คน จิตรกรรมภาพฝาผนังก้องดังเหมือนดังมีมนต์ดอกชมพูภูคาเมื่อยนสุขล้นหัวใจ วอนเหนือองค์พระธาตุแช่แห้งเบ่งบานเมื่อนานคุ้มครองนานไว้ คู่คนเมืองนี้ ให้มี โชคดีทุกสมตั้งใจ อยู่หนึ่งในดวงใจทุกคนที่ได้เยือนมา อยู่หนึ่งในดวงใจทุกคน ที่ได้เยือนนาน
ภูมิใจในการเอาของไปแจกค่ะ การทำความดีให้น้องมันนี่ ยะให้เราภูมิใจในตัวเราตัว
รู้สึกดีใจครับที่เอาของไปให้น้องก้อนทองครับ บ่อยากให้น้องเป็นย้าน แล้วก็เอ็นดูน้องที่ได้เป็นจั่งซั้นบ่ได้เหมือนคนอื่นเขา
จากเมื่อวานนะคะ ที่พาเด็กไปเที่ยวจิตอาสาเนาะไปหาไปเยี่ยมน้องก้อนทอง ซึ่งเขาเป็นเด็กพิการทางร่างกายด้วยแล้วก็สมองด้วยเด็กเราไม่เคยเห็นเด็กอย่างเงี้ยพอไปเห็นแล้วแบบ มีความรู้สึกว่าเด็กก็ตกใจเหมือนกันแล้วแบบ ที่เห็นเขาก็น้ำตาซึมแล้วก็ออกร้องไห้ออกมาร้องไห้ข้างนอก ก็เลยไปถามว่าหนูเป็นอะไรบอกว่าเขาบอกว่าเห็นแล้วสงสารเด็กบอกไม่คิดว่าจะมีอย่างนี้บอกว่าแล้วเขาก็ดีใจที่เขาได้มาร่วมทำบุญจิตอาสาในครั้งนี้ค่ะแบบว่าเนี่ยสังคมทุกวันนี้มันก็มีเหตุการณ์อย่างนี้อยู่ทั่วๆไปคนอย่างนี้ก็มีเยอะที่ต้องการความช่วยเหลือ วันหน้าเราอาจจะต้องได้ไปช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าเราอาจจะไปเป็นอย่างนี้ก็ได้ แล้วคนอื่นมาช่วยเหลือเราอะค่ะ คือเกิดมาครบ32ประมาณพ่อแม่รักไม่ได้ทอดทิ้ง ก็ต้องไปตั้งใจเรียนเพื่อที่จะตัวเองจะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นต่อไปอะค่ะ
เจ้าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเลยเจ้าเพราะว่าเป็น แต่โครงการนี้มันก็มีหันที่อื่นเขาเนี่ยกัน แต่กับบ่ประสบความสำเร็จเท่าของหนองบัวของเราเจ้าเพราะว่าได้ความร่วมมือจากหลายฝ่ายนะคะเนาะบ้านผู้ปกครองก็สนับสนุนโรงเรียนกับครูวัดก็มีท่านเจ้าอย่างนี้สนับสนุนนะคะเนาะทำให้การบริหารนี่มันเป็นพื้นฐานของชุมชนของเราอยู่แล้วทำให้ ชุมชนเราเข้มแข็งนะคะเนาะการที่ว่าชุมชนรอการสนับสนุนจากภาครัฐนี่มันเป็นไปได้ยากเจ้า เพราะฉะนั้นชุมชนเราเองต้องช่วยกันนะคะ มีการ ทำงานด้วยกันนะคะเนาะมีบ้านวัดโรงเรียนจะทำให้ชุมชนเราเข้มแข็งเจ้าเป็นตัวอย่างแก่ชุมชนอื่นได้ ถ้าโครงการนี้เขาสำเร็จหรือว่า เจริญต่อไปเนาะมันยั่งยืนผู้ปกครองหรือว่า ทางโรงเรียนหันความยั่งยืนนะคะที่อื่นอาจจะเป็น ของเขาเป็นต้นแบบได้เจ้า
โครงการพลังบวร หรือพลังบวรบ้านวัดโรงเรียนหรือบ้านวัดราชการเนี่ยมันเป็นโครงการที่ว่า ดีๆเนี่ยมีประโยชน์ต่อชุมชนน่าจะสนับสนุนไปอย่างยิ่ง ต้องต่อยอดไปเรื่อยๆเพราะว่า สังคมสมัยเนี่ยเขาทูจักต้องเฮือกันแบ่งปันเนี่ยนะเขาบ่ต้องไปมองข้างหน้าว่าคนอื่นจะร่ำรวยยังไงเขาบ่ต้องไปมองนั่นเขาต้องไปมองย้อนหันเข้าไปมองคนที่แย่กว่าเขาเนี่ยเขาน่าจะดึงเขาขึ้นมาช่วยเขาได้เพื่อเขาได้ พึ่งพาตัวเองได้ นะแต่เยาวชนเนี่ยจริงๆเขาก็ต้องจริงๆสททำในวันเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วเขาต้องปลูกฝังให้เขา เขาบอกให้เขาที่ว่า เกิดความเห็นแก่ตัวได้ว่าคือว่ารับอย่างเดียวเนี่ยเขาต้องรู้จักคือแบ่งปันว่าไงนะเป็นการฝึก นิสัยของละอ่อนให้เกิดมีความจิตอาสาหรือจิตสาธารณะรู้สึกช่วยเหลือคนอื่น
ค่ะต้องขอขอบคุณที่ว่าโครงการบวรพลัสการที่สนับสนุนจากสถาบันพระปกเกล้าทำให้จุดประกายของเราตรงนี้ซึ่งเขาก็คิดมาเมินแล้วนะคะ แต่กับบ่มีเพจที่สนับสนุนของเขาเสียก็ต้องขอขอบคุณของโครงการนี้ตัวเองนะเจ้า
ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า
ลมหนาวเลื่อนเข้ามา ข้าไหว น คิดถึงน่านบ้านฉันที่จากน่านมา สายน้ำที่หลั่งริน จากพื้นแผ่นผา ดอยม่อนสูงหมอกหนา สุดตาแสนไกล ลม หวนครวญให้ใจเป็นห่วง มาอยู่เมืองหลวงแสนไกลบ้านฉัน อยากกลับไปซบ แม่จริง ตักอิงพ่อฉัน ภาพความหลังที่นานผูกพัน ย้ำจำฝังใจ